สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมเป็น <laughs> ยังไงครับผมห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับช่วงนี้นะครับผมลูกค้านะครับผมสั่งจองรถเยอะมากเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมคุณบรรเลงนะครับผมถิ่นฐานอันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับของภูผานะครับก็ ลูกค้าออกรถนะครับผมเป็นรถคีบนี่นะครับผมรอบนี้เป็นรถคีบนะครับเนาะก็เดี๋ยวภูผาจะมาติดป้ายจองให้นะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าเกรด A+ เลยนะครับผมอันนี้ ทำฟรีดาวก็ได้นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยมันก็จะเยอะลูกค้าเลยวางเงินดาวนะครับผม ถ้าเป็นลูกค้าปกตินะครับผมก็จะดาวนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาทนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมนี่ก็ห่างอำเภอภูกระดึงนะครับผมเดี๋ยวรถก็จะไปจัดส่งให้นะครับผมถึงบ้านเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรถคีบ นี่ถือว่ารีวิวกันไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมรถคีบเนี่ยเขาก็ สามารถยกสูงได้นะครับผม3เมตร30เลยนะครับผมสามารถคีบได้นะครับผม500กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นรถนะครับผม10ล้อได้สบายๆนะรีวิวรถคีบไปเลยนะครับตอนนี้ก็สามารถเอาอุปกรณ์ครบ3ชิ้นเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาตัวรถ ติดคีบแล้วก็มีถังถ่วงให้ด้านหลังด้วยนะครับนี่ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว SP นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผม ถ้าลูกค้านะผมจะเล่นรถคีบนะครับก็ต้องเป็นตัวปรับฐานล้อได้ด้วยนะครับผมปรับฐานล้อแบบไหนนะครับผมสามารถขยับล้อให้กว้างขึ้นได้นะครับอันนี้ก็จะดีต่อคนขับนะครับผมเพื่อว่าป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นถังถ่วงด้านหลังให้ นะครับผม นี่ลูกค้าก็เป็นชุดแบบนี้ไปเลยนะครับค่างวดก็งวดย่อยเดือนละนะครับผม 2,000 2,000 นะครับรอบปีก็จ่ายนะครับผมอยู่ที่160,000 บาทอันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้าใหม่ก็ทักมาสอบถามผู้ขายอีกทีนึงนะครับขั้นต่อไปนี่มีแต่ทีเด็ดนะครับผมวันนี้ ลูกค้านะผมก็เอารถมาเทิร์นนะครับ พอดีเลยเดี๋ยวถือว่ารีวิวให้กันนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปของคูโบต้าเลยนะครับ ก็ลูกค้าสั่งจองกับภูผานะผมเป็นตัว M6240 เดี๋ยวติดป้ายจองรถให้กับลูกค้านะผมเดี๋ยวเลือกคันให้ลูกค้าเลยนะครับก็เป็นคันนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็คันใหม่เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณบุญเกิดนะครับอันนี้เอา MU 49นะครับผมมาเทิร์นกับภูผานะครับติดงวดอยู่นะครับผมเกือบ 400,000 กันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเทิร์นได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับรถก็จะส่งมอบนี่นะครับผมวันที่2นะครับผมวันเสาร์นี้เดือนที่12นะครับตอนนี้ก็โปรดีถ้าเป็นนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับผมชาวไร่อ้อยตอนนี้ก็ดาวถูกๆได้นะครับทักมาสอบถามภูผาอีกทีหนึ่งแต่ว่านะครับผมภูผาจะมาบอกทำไมลูกค้าถึงเอา49มาเทิร์นเพราะว่าน้ำหนักตัวมันเยอะนะครับ ถ้าจะเลือกรถไถเราก็ต้องเลือกให้ดีเลือกให้เหมาะกับหน้างานลูกค้านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นตัว M62 อันนี้เหมาะสำหรับนะครับผมทำนาปีนาปังได้เลยนะครับผมน้ำหนักตัวกำลังดีนะครับผมแรงม้านะครับผมสุดยอดเลย แล้วก็เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผมเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์กันเลย นะครับถ้าลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนนะครับผมก็ทักมาสอบถามภูผาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะครับเนาะก็เอกสารในการออกไม่ยุ่งยากนะผมใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน แต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าทักมาสอบถามเช็คประวัติดูได้นะผมถ้าจ่ายงวดคันก่อนดีเผลอๆอาจไม่มีคนค้ำแล้วก็ได้ส่วนลดเยอะกันเลยทีเดียว นะครับถ้าว่าถูกใจนะครับผมก็ฝากพ่อแม่